Zenless Zone Zero หนึ่งในเกม Action RPG ที่หลายคนต่างรอคอยจาก HoYoverse เปิดให้บริการแบบทั่วถึงทั้งใน PS5 PC iOS และ Android และในวันนี้ ThisisGame จะพาทุกคนมาดูกันว่าคอมสเปคไหน สมาร์ทโฟนต้องแรงแค่ไหน ถึงจะสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นๆ สบายๆ ไปชมกันครับ Zenless Zone Zero เกมสามมิติสไตล์อนิเมะอันสวยงามที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้อย่างเต็มอิ่มไร้กังวลจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้งาน PS5 ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆที่ความละเอียด สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส หรือผู้ใช้งาน PC ก็ตามนะครับ ยังสามารถเล่นได้แบบสบายๆ ผ่าน ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen เจ็ด แรม แปด กิกะไบต์ การ์ดจอ NVIDIA จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไป ก็สามารถเล่นได้แบบหายห่วงเลย ซึ่งหากใครที่เป็นสาย PC หรือคอนโซลแทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่านี่คือสเปคเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วนะสำหรับ PC อ่ะ คือไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องอะไรนะตอนนี้เล่นได้อย่างสบายแน่นอนครับ แต่ที่น่ากังวลของใครหลายๆคนก็คือส่วนของ mobile ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนใช้งานสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตเนี่ย เรามาดูกันครับว่าต้องใช้ยังไงถึงสามารถเล่นได้ ผมขอมาเริ่มที่ฝั่งผู้ใช้งาน Android กันก่อนนะครับ บอกเลยว่าแฮปปี้เต็มอิ่มอย่างแน่นอน เพราะหากเราเป็นผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon แปดสี่ห้า ขึ้นไป เราสามารถเล่นกราฟิกระดับ High frame rate ระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้อย่างลื่นๆ สวยงามแบบไร้กังวล ซึ่งหากเรานำ Snapdragon แปดสี่ห้า มาเปรียบเทียบกับ เอส โอ ซี ในยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้งาน Snapdragon หก Gen หนึ่ง ขึ้นไป ก็พร้อมที่จะเล่น Zenless Zone Zero ได้อย่างสบายๆครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่อุ่นใจผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนได้อย่างสบายจริงๆแหละ คือสเปคเก่าแค่ไหนก็ตาม ห้าหก ปีที่แล้ว สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบหายห่วงจริงๆ ต่อมาคือฝั่งผู้ใช้งาน iPhone กันบ้าง เกมนี้รองรับผู้ใช้งาน iPhone iPad และที่พีคที่สุดก็คือ iPod Touch ทุกรุ่นที่สามารถติดตั้ง iOS สิบสี่ ขึ้นไปได้หมดเลยครับ นั่นเท่ากับว่าหากใครใช้ iPhone หก เอส ขึ้นไป คือเล่นได้หมดครับ หายห่วงจริงๆ โดยคลิปนี้เราเล่นด้วย iPhone ในรุ่นปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 Plus หรือ iPhone 15 Pro Max เครื่องที่ผมใช้อยู่สามารถเล่น Zenless Zone Zero ได้ที่กราฟิกระดับ High frame rate ระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ต่อเนื่องได้แบบสบายๆ บอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ว่าคุณจะใช้แพลตฟอร์มอะไรก็ตามเนี่ย เก่าขนาดไหนก็ตาม ห้า ปี หก ปีที่แล้ว เราสามารถเล่น Zenless Zone ได้แบบลื่นๆ เต็มอิ่มทุกคนอย่างแน่นอนครับ และเครื่องสุดท้ายที่พิเศษที่สุดในคลิปนี้ก็คือผู้ใช้งาน iPad Pro ครับ เราสามารถปรับกราฟิกได้สูงสุดระดับ High ได้ แต่ก็คงไม่พอ เพราะเราสามารถเล่นเกมได้ในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ลื่นไหลสุดๆครับ จนเพียงพอที่จะเอามาเล่นเกมยาวๆ ลื่นๆ กราฟิกสวยๆ แทนคอมพกพาได้เลย ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ สำหรับการเล่น Zenless Zone Zero ในแต่ละแพลตฟอร์มที่มีอยู่ณตอนนี้ โดยระบบ gameplay ของ Zenless Zone Zero จะเป็นแนวตีตีตีหลบหลบหลบใช้ skill พิเศษ หรือท่าไม้ตายในการต่อสู้ และระบบ parry ของเกมนี้ที่แตกต่างจากเกมอื่นๆก็คือ เวลาที่เรากดจังหวะ parry จะเป็นการสลับตัวละครไปในตัว เพื่อทำ combo ต่อเนื่องอีกด้วย หรือแม้แต่จังหวะในการใช้ท่าพิเศษก็ตาม ยังสร้าง combo ต่อเนื่องที่เร้าใจ ให้เราติดงอมแงมในการเล่นได้แบบยาวๆ ซึ่ง combo ของเกมนี้สำหรับผมแล้วถือเป็นหัวใจหลักของเกมที่น่าสนใจครับ และแปลกใหม่สำหรับผมในการเล่นก็ว่าได้ มันสนุกแบบได้เปลี่ยนอารมณ์การโจมตีต่อเนื่องแบบเรื่อยๆจริงๆ เพราะเวลาที่เรา parry เราก็สามารถสลับตัวละครได้ และเวลาที่เราทำ combo อยู่ก็สามารถสลับตัวละครได้แบบตรงจังหวะในการทำ combo จริงๆ ส่วนตัวละครในการเล่นเราสามารถจัดทีมในการต่อสู้ได้ สาม ตัวละคร ซึ่งนอกจากการจัดทีมแล้วเราต้องคอยดู และอย่าลืมอัปเดตตัวละคร อัพ skill หรือเติม item เพื่อเพิ่ม stat ของตัวละครด้วย ไม่งั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายเกมครับ ที่เวลาเราไปตีมอนธรรมดาเนี่ยเรายังเหนื่อยได้เลย สุดท้ายกราฟิกภายในเกมไม่ว่าจะเป็นเล่นบนแพลตฟอร์มไหนก็ตาม เราจะได้ซึมซับภาพที่สวยงามสไตล์อนิเมะกับฉากในเมืองสุดอลังการ มีความเป็น Asian อันเป็นเอกลักษณ์ที่สูง ส่วนท่วงท่าการเคลื่อนไหวการโจมตีต่างๆของ monster หรือว่าตัวเราเองก็ตาม แทบจะยก ดี เอ็น เอ ของเกม Hack and Slash ที่เราคุ้นเคยในอดีต มาเป็นแรงบันดาลใจเลย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีใกล้ โจมตีไกลก็ตาม คือมันดีมากๆ เหมือนได้ระลึกความหลังที่เราได้เล่นเกมทำ combo มันๆหนึ่งเกมในอดีต สำหรับคลิปลองเล่น Zenless Zone Zero ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ผมคิดว่านี่แหละคือหนึ่งในเกมที่จะอยู่ในดวงใจของใครหลาย ๆ คนครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะใช้คอมเครื่องเก่า ใช้มือถือเครื่องเก่าแค่ไหนก็ตาม ก็เพียงพอที่เราสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างเต็มอิ่มกับเรา กับมือถือคู่ใจของเรา คอมคู่ใจของเราได้อย่างสบายๆ ThisisGame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm here. Moving up.